เฒ่า ข่อยขอโทษเด้อ ที่ข่อยเว้านำเจ้าบ่ดีมื้อเช้านี่
เออ บ่เป็นหยังดอก ข่อยก็บ่อยากผิดกันนำเจ้าดอก เรื่องที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไปซะ
เอา มา มากินข้าวซั่น แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ข่อยก็ขอโทษเจ้าอีกเทื่อเด้อ เว้านำเจ้าแฮงโพด เทื่อข่อยก็ใส่อารมณ์หลาย
ก็เข้าใจอยู่ ข่อยก็คือกันนั่นละเนาะ เซาเว้ามากินข้าวนำกัน
เจ้าหั่นก็อย่าให้เขายืมหลายเด้อ เงินหั่นไทพี่น้องหั่น อันว่าเขาเจ้ายืมไปหั่นก็บ่เคยได้จักเทื่อเว้ย
ไม่ ไปยามพี่น้องเจ้าเด้ซั่น ไปเที่ยวยื่นให้แต่เขาอยู่บ่เซาแท้ เลยมายืมก็ให้เขาเบิดได้ล่ะ
ห่วย ก็เขาเดือดร้อน เฮ็ดจั่งใดซั่น
เอ้า อีห่านี่แหม ไอ้พี่น้องกูก็สิบ่คือกันหั่นบ่ สิตายมาก็มีแต่เขาตัวมาซอย พี่น้องมึงสิเห็นหน้าอยู่บ่ ห่วย กินแม่นบ่เนาะเขานี่
ห่วย เว้าส่ำนี้มึงออกพ่อออกแม่บ่ ฮะ มึงจะจั่งใดล่ะ
เอาจั่งใดวะติ มึงกินแม่นเนาะเขาเลย
ปาดโธ่ บักอันนี้แหม ใส่อีหลีบ่
บ่ล่ะ เคยย่านไผคือกันนี่ล่ะ ไป มึงกับกูไปเที่ยวกันข้างนอกพุ้น
ปาดโธ่